สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันที่ลอยคอ เอ้ยรอคอยก็มาถึง วันนี้นะคะจะเป็นวันที่เรา unboxing LOL Surprise กันอีกแล้วจำได้ไหมคะต่อจากคลิปที่แล้วที่เรายังไม่ได้ unbox มีทั้งหมดนี่เลยสามตัวนี้เลยนะคะที่เราจะมา unbox ในวันนี้เราไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ เริ่มจากก่อนไหนก่อนนี้นะ อ่าเอาตัวจากถูกไปแพงแล้วกัน เอาเริ่มจากตัว hairgoals ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก เอาตัวไหนก่อน ตัวนี้นะ โอเค งั้นเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะคะเขาจะมีความพิเศษกว่าตัวในคลิปแรกที่เราแกะไป เพราะว่า เดี๋ยวเรารับชมกันเลยดีกว่า ไม่พูดแล้ว โอ <laughs> เค เริ่มเลย ก็จะคล้ายๆกันนะคะสำหรับตัวเจ้า LOL อันนี้เขาก็จะมีทั้งหมด สิบห้าเซอร์ไพรส์โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเปิดกันเลย ก็เขาจะเหมือนเดิมมีรอยปะมาให้ มีเป็นตัวลูกศรแบบนี้มาให้เรานะคะ โอเค ได้แล้ว นี่นะคะ ค่อยๆลอกอ้าว นี่อู้ ข้างใน ว้าว พอแกะมาแล้วนะคะแพคเกจจิ้งภายในมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีเป็นคลูแบบนี้ให้เราเหมือนเดิมเลย มันเป็นรูปกระต่ายแล้วก็ อ๋อ Messy Bun ปะ Messy Bun ปะเราว่าใช่นะ Messy Bun จริงๆด้วยค่ะทุกคน แล้วก็เขาก็จะเขียนว่า Color me fabulous แล้วเขาก็จะมีรอยปะมันมาแนวขวางอะทุกคน มาเรางั้นเรามาแกะกันต่อ ออกมาแล้ว เราได้เป็นนี่ สติกเกอร์ ลายน่ารักมากเลยอ่ะ เอาไว้ติดผมอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็อันนี้ที่เหลือก็เดี๋ยวเอาไว้ใช้งานครั้งต่อไป เหมือนเป็นคล้ายๆแว่นตาขยายแบบครั้งที่แล้วเลยอะ แล้วก็นี้นะคะ มันก็จะเป็น instruction ให้เราโหเปิดเลยมา เปิดอย่างนี้ เปิดอย่างนี้ ว้าว เดี๋ยวเราจะโชว์ก่อนว่าเราอะจะได้อะไรในกล่องนี้บ้าง ก็คือหนึ่งนะคะ เราจะได้เจ้าตัวตุ๊กตาที่ใส่กรอบไว้แบบนี้ น้องเขาก็จะเป็นพลาสติกแบบแข็งๆ ตรงบริเวณหัว ส่วนตรงตัวมันจะเป็นแบบยางนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ เราก็จะได้เป็นตัว hair roller อย่างนี้ เป็นที่ม้วนผมค่ะ ได้มาสองอัน แล้วก็ได้เป็น surprise bag อย่างนี้อีกสองอันนะคะ อันนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท สำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ เขามีให้เราสะสมถึง สิบสอง ตัวนะคะ คอลเลกชันเนี้ยเขาทำเป็นแบบเหมือน เป็น Celeb Inspire อะอย่างอันนี้มีเป็นแบบ Michael Jackson นะคะ แล้วก็มีเป็นแบบ Britney Spears เฮ้ยวันนี้เราทำผมคล้ายๆ Britney ป่ะ เพราะว่าแบบคล้ายอยู่นะ เราอยากได้ตัวนี้แหละ เริ่มเลย แกะแล้วนะ แกะแล้วนะ หนึ่งสองสาม เราได้เป็นตัว ตัวนี้ อุ้ยโชคดีอ่ะทำไมเราโชคดีอย่างเงี้ย เย้ เย้เย้เรามาแกะตัวน้องกันต่อ ตอนนี้มันก็จะเป็นแบบเหมือนซิลิโคน นี่ ว้าว ชุดของน้องคือเป็นแบบ polka dot ลายสีชมพู เราดูออกว่าตัวเนี้ย color changing ชัวร์เดี๋ยวเรามาโชว์ให้อีกทีท้ายคลิป มาแกะอันต่อไป ได้เป็นเจ้า water bottle นะคะ เป็นกระติกน้ำลายเดียวกับน้องเลย เอาไว้แบบป้อนน้ำน้องอย่างนี้ หิวน้ำใช่ไหม อ๋อ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เจ้า Snow Bunny อันต่อมานะคะ เป็น hair roller อันที่สองได้เป็นกิฟต์ติดผม จริงๆอันนี้มันไม่ใช่สำหรับเรา มันเป็นสำหรับน้อง ผมน้องมันแข็งมากเลยมันติดไม่ได้ สองอันสุดท้ายเลย ตื่นเต้นเหรอ กล้องเขาตื่นเต้นกว่าเราอีก headband นะคะสำหรับน้อง พอใส่ออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ หนูชื่อ Snow Bunny ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนนะคะ น้องก็สามารถที่จะขยับแขนได้ หมุนอย่างนี้ได้ หรือว่า นั่งอย่างนี้อะ แหกมากเลยลูก แต่อย่าจับน้องนั่งดีกว่าเราว่านะ ให้น้องยืนน่ารักกว่า ห่อสุดท้ายแล้ว ทุกคนรองเท้าไม่เป็นขนๆเหมือนกับหูกระต่ายเมื่อกี้ ใส่ไม่ได้เออสงสัยมันน่าจะใส่ไม่ได้อะ ทำไมเขาทำมาแบบนี้มันไม่ฟิตอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกใส่ไว้อย่างเงี้ยแหละ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้อง Snow Bunny โอเค เรา move on to the next one
ยังไม่หมด อยู่ข้างบนนั้นอีกอันหนึ่ง
มันมีข้างบนตรงนี้อีกเราเกือบพลาด อ๋อ มันมีต้องมี outfit น้อง ตอนแรกเราเข้าใจว่าน้องอ่ะครบแล้วเพราะว่าชุดน้องมันเต็มแล้วอ่ะ นี่นี่อีกอันนึง ห่อสุดท้ายนะคะ เป็นชุดอย่างนี้นะคะ มีขนขนแบบ detail คือตรงแขนกับรอบคอ อืม โอ้ยดูคุณหนูขึ้นเยอะเลยอะพอใส่ชุดอะเมื่อกี้คือเหมือนเป็นชุดนอนน้อง แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น outfit of the day นี่นะคะก็เป็น total outfit ของน้อง Snow Bunny สำหรับตัวนี้ที่เราพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่ามัน special ไปกว่าเจ้าตัว LOL สาม อันที่เราแกะไปเมื่อครั้งที่แล้ว ตรงที่ว่าดูสิ น้องเขามีผมจริงๆ เขามีแบบ real hair อะทุกคน แต่ผมเขาแบบ set spray มาแบบแข็งปักเลยอะเราได้เป็นแบบความหายากระดับ สองสำหรับตัวนี้ คือมันจะมีเป็น popular คือหาง่ายสุด fancy คือรองลงมา rare คือหายาก แล้วก็ ultra rare คือหายากสุดๆ ทุกคนชอบกันไหม ถ้าเกิดชอบคอมเมนต์บอกกันข้างล่างด้วยนะ โอเค เราแกะอันต่อไปกันเลยนะคะ จืดา อันนี้ก็จะเป็น collection Hairgoals Series เหมือนกันนะคะ มี สิบห้าเซอร์ไพรส์เช่นเดียวกัน ราคาเท่ากันคือ เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่สิ่งที่เราจะได้ข้างในดีไซน์ของเขาจะไม่เหมือนอันนี้นะคะ คอลเลคชันเขาจะแบบไม่เหมือนเลย คือแตกต่างโดยสิ้นเชิง ตัวนี้ก็ขอให้ได้ตัวที่เราถูกใจด้วยนะ packaging เขาก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลย เขียนว่า Rainbow Hair to die for นะคะ แกะด้านข้างกันเลย เจ้าสติกเกอร์ แล้วก็ มาดู clue อันที่เราจะได้ อันนี้มีสามอันอะคืออะไรอะเออเฉลย Bad Hair Day นะคะ แกะกันเลย อันนี้คือแพ็คโอ้ packaging ข้างในเขาก็คือจะเป็นเหมือนตัวนี้เป๊ะๆเลยอะคอลเลคชันนี้เขามีให้สะสมถึง สิบ ตัวนะคะ เราว่านะเราอยากได้ตัว Pom Princess โอ้โห ตัวนี้เราว่าเหมาะกับเรามาก ทุกคนพร้อมยัง เราพร้อมแล้วนะ เราให้ทุกคนดูก่อนเลย หนึ่งสองสามอ้าว <laughs> อยู่นี่ เราได้ตัวที่เราอยากได้อีกแล้วอ่ะ เราโชคดีอ่ะ จริงๆ มันคือตัว Pom Princess ดีใจอ่ะโอ้ผมน้องนิ่มอ่ะ อันนี้คือแบบ มันจะแข็งน้อยกว่าตัวนี้อีก ตัวนี้ ตัวนี้คือจับไปแล้วแข็งโป๊ก แต่อันนี้คือจับแล้วมันยังแบบมี texture มีแบบอย่างเงี้ย สามารถทำแบบเนี้ยได้ แต่น้องหัวล้านอะ
เดี๋ยวไว้ปลูกผมเอา
ตรงส่วนตัวก็จะเป็นซิลิโคนอะให้ดึงออกได้ แต่น้องโป๊อะคือถ้าเกิดเทียบกับคอลเลกชันนี้คือน้องมีชุดมาให้ในตัวอยู่แล้ว แต่อันนี้คือไม่มีนะคะ คือแบบโป๊เดี๋ยวเซ็นเซอร์น้องให้ก่อน คือโป๊หมดเลย งั้นเดี๋ยวเราเอา outfit น้องก่อนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกอัน เออ แต่บางทีเราก็งงนะว่าเขาบอกว่ามันมีสิบห้าเซอร์ไพรส์มันสิบห้ายังไง งั้นเราแกะ outfit กันเลย
หาให้ครบไง
ฮะต้องมี
จะมีสิบห้า เห็นปะ
อยู่ในนี้อีกจริงๆด้วย
เห็นปะ
แสดงว่าในนี้ก็ต้องมีแป๊บนึงนะแล้วนี่มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะไม่เห็นไหมบอกแล้วว่ามันเป็น hair spray อันสุดท้ายที่เราเจอมันคืออะไรรู้ไหม นี่ติด handle เอาไว้อย่างนี้ อันนี้เป็นชุดนะคะ เป็นชุดสีเหลืองอย่างเงี้ยโอ้มีผมสีชมพู ผมหนูนุ่มมาก แล้วก็หนูยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนด้วยนะคะ I wanna be your boyfriend I wanna be your boyfriend ใส่ยากมาก ใส่ยากมาก
One eternity later.
โอเค หนูใส่ชุดเสร็จแล้ว น่ารักไหม นี่นะคะ นี่เป็น blind bag ถุงที่สองนะคะใช่ มีเป็นสายสะพาย อย่างนี้ คือน้องแบบชนะการประกวดงานพรอมในครั้งนี้นะคะ ต่อไปกันเลย โอ้ มีมงกุฎเป็นเจ้าหญิง นะคะ ต่อไป นี่เป็น blind bag ถุงสุดท้าย โอ้โห ใส่โชว์ อืม อันนี้คู่นี้พอดี พอดีเท้า แล้วเราก็มาถึงเจ้าตัว hair roller นะคะ ได้เป็นเหมือนเดิมเลย เขียนว่า pop ป้อนนมน้องได้ นี่ โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็มีนี่อีก หวี เสียบไปที่หัวน้องอย่างเงี้ย อุ้ยนี่นะคะเป็น total look ของน้อง Snow Bunny นะคะสำหรับตัวนี้เราถูกใจมาก เราเลือกตัวนี้ไว้ก็ได้ตัวนี้เลยโหโชคดีสุดๆเลย เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการ testing color changing ของน้องว่าน้องจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร ก็เดี๋ยวเราจะทำการถอดเสื้อผ้าน้อง เราต้องระวังไม่ให้หัวน้องเปียกด้วยนะคะ เพราะว่าผมน้องเขาแบบเขาเซ็ตมา จุ่มจากในน้ำเย็นกันนะคะ น้อง Snow Bunny วันนี้อาบน้ำยังนะ ตื่นมาแล้วยังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมล่ะ ก็ถ้ายังไม่อาบก็ลงไปอาบเลย อืมนี่น้องเขาก็จะเปลี่ยนเป็นนี่นะคะ เสื้อสีม่วงรองเท้าสีน้ำเงินแบบนี้ โห คอลเลกชันนี้คือแบบดีอะสวยเนาะ นี่นะคะ กลับมาเป็นสีเดิมแล้วพอจุ่มลงไปในน้ำอุ่น อันต่อมา Pom Pom Princess นะคะ อันนี้ก็ต้องแกะ accessory น้องออกให้หมดเหมือนกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเราจุ่มจากในน้ำอุ่นก่อนว่ามันเปลี่ยนเป็นน้ำอุ่นไหม โอเค ไม่เปลี่ยน งั้นเราต้องจุ่มจากในน้ำเย็นนะคะ เอาผมน้องขึ้นไปให้สุด คุณแม่คะวันนี้หนูไปงานพอมมา สนุกมากๆเลย แต่ว่าหนูอ่ะเหนื่อยมากๆเลยค่ะ คุณแม่หนูขอลงไปแช่ในน้ำเย็นหน่อยนะคะ คุณดูโอ้ยน้องค่อยเปลี่ยนเป็นสีดำอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ถุงมือน้องกลายเป็นสีม่วง ในน้ำอุ่นก็คืนสู่สภาพเดิมนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จบลงไปเพียงเท่านี้สำหรับเจ้าตัว Hair Wipe Surprise เนี้ยเราขอแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยแล้วกัน เพราะว่าคลิปมันยาวเกินไปแล้วนะคะ ก็ยังไงให้ติดตามคลิปนี้กันด้วยสำหรับวันนี้นะคะ เจ้าตัว LOL Surprise Hair Goal Series ของเราสองตัวนี้ เพื่อนๆชอบตัวไหนมากกว่ากันระหว่างเจ้า Snow Bunny นะคะกับ Pom Princess ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนมากกว่ากันคอมเมนต์บอกเรากันด้วยนะส่วนสำหรับเราอ่ะเราชอบทั้งสองตัวเลย เพราะว่ามันเป็นตัวที่เราแบบคิดว่าอยากจะได้ตั้งแต่แรกแล้วเราก็ได้อะทุกคนโชคดีสุดๆไงนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะได้เจ้าสองตัวนี้เหมือนเราก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่โรบินสันนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เอา น้องกิฟกระเด็นไปไหนแล้ว